สวัสดีนะทุกคน วันนี้นะคะเป็นวันแรกของแม่บ้านสายติสท์ที่เราจะมาทำวิดีโอกัน วันนี้นะเราก็จะมาแบบ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราอะคิดขึ้นเองค้นพบขึ้นเอง นั่นก็คือเราจะใช้ ซิลิโคนถนอมเท้า ใส่ในการนอน มันจะช่วยที่มันจะช่วยให้คนที่ มีส้นเท้าแตกแบบเราอะส้นเท้าที่มันแตกอะมันจะไม่ไปติดกับผ้าห่ม ซึ่งมันใช้ง่ายมาก แล้วก็อันนี้ก็ราคาถูกมากนะคะ อันนี้เราสั่งจาก Shopee มาชิ้นหนึ่งประมาณสิบไม่ใช่ชิ้นหนึ่งคู่หนึ่งอะประมาณสิบห้าบาท คือวิธีใช้มันก็จะง่ายมาก คือมันก็แค่สวมไปที่เท้าใช่ปะ แบบนี้โอ้ยแบบนี้ชึง ขอโทษที เราต้องยกเท้า เห็นปะเอ้ย แบบนี้นะ ก็ใส่ไปสองข้าง จริงๆมันสามารถช่วยในเรื่องของการแบบรองช้ำได้ ถ้าใคร เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าใครปวดส้นส้นเท้ามากๆอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ชึ่งแบบนี้ แล้วเวลาเรานอนใช่ไหม เวลาเรานอนอะ คือเวลาเรานอนบางทีเราก็จะแบบห่มผ้าอย่างนี้ใช่ไหมไอตัวส้นเท้าตรงเนี้ย มันก็จะไม่ติดกับผ้าห่ม คือหลาย ๆ ครั้งอะที่เรา ที่เรานอนอะแล้วเวลาขามันถูกับผ้าห่มอะขุยอะมันติดใช่ปะแล้วมันก็จะเจ็บอะไรเงี้ย วิธีใช้ก็คือเราอะจะทาครีม ไปบนฝ่าเท้าก่อนแล้วเราก็จะเอาอันเนี้ยมันบ่มบ่มมันไว้ แล้วก็นอนแค่นี้เอง อันนี้ก็จะเป็นทริคเล็ก ๆ ของเราในวันนี้นะคะ ยังไงก็ไปลองทำตามกันดูได้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้ว
กด subscribe ให้กับช่องแม่บ้านสายติสท์แล้วก็เพจ Facebook ให้กับเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย